สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูปุ๊กศิริรัตน์ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจเอามาฝากแฟนๆ FC ทุกท่านนะคะ นั่นก็คือเรื่องของตำนานเพชรพญานาค ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว มาฟังไปด้วยกันเลยค่ะ ตำนานเพชรพญานาค เป็นหนึ่งในเรื่องเล่าที่มีความน่าหลงใหล และอยู่ในความเชื่อของคนไทยมายาวนาน โดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และลุ่มแม่น้ำโขง ซึ่งในคนพื้นที่เชื่อว่าเพชรพญานาคเป็นอัญมณีที่มีพลังลึกลับ และทรงอานุภาพ ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่เคารพบูชากันมายาวนาน เรื่องราวนี้เริ่มต้นในยุคโบราณ ที่แม่น้ำโขงยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่มนุษย์และสิ่งเหนือธรรมชาติอยู่รวมกันอย่างมีความสุข ในวันหนึ่ง ณ ริมฝั่งแม่น้ำโขง มีเสียงกระซิบ จากใต้ผืนน้ำ ที่เรียกหาชาวบ้านให้มารวมกันเป็นพยาน กับสิ่งมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้น เมื่อชาวบ้านมาถึง พวกเขาได้เห็นแสงสีรุ้ง ส่องประกายขึ้นมาจากแม่น้ำ แสงนั้นส่องสว่างจนทำให้เวิ้งรอบข้างๆเปล่งประกาย สวยสดงดงามมาก เมื่อแสงนั้นส่องสงบลง ชาวบ้านพบว่า มีอัญมณีลูกทรงกลมเม็ดเล็กๆ ที่มีสีสันหลากสี วางอยู่บนพื้นดิน อัญมณีเหล่านี้เรียกว่า เพชรพญานาค ซึ่งเชื่อกันว่าเกิดจากการสะสมอัญมณีของเหล่าพญานาค ผู้เป็นผู้ครอบครองแม่น้ำโขง เพื่อให้มาเป็นของขวัญ ใช้เสริมสิริมงคลกับผู้คนที่เคารพ และศรัทธาพญานาค ตำนานกล่าวว่า เพชรพญานาค มีพลังในการปกป้อง และนำโชคลาภ มาให้ผู้ที่ครอบครอง แต่ถ้าหากผู้ใดคิดใช้เพชรพญานาคนี้ในทางที่ผิด ไม่บริสุทธิ์ใจ มันจะกลายเป็นหินธรรมดาธรรมดา และให้ความโชคร้ายติดตามตัวผู้คนหรือบุคคลเหล่านั้นตลอดไป เรื่องราวความลึกลับยังไม่จบแค่นั้น บางคนเชื่อว่าในคืน 15 ค่ำเดือน 11 จะมีการปล่อยบั้งไฟพญานาค ซึ่งเป็นลูกไฟที่พุ่งขึ้นมาจากแม่น้ำโขง สิ่งนี้เป็นสัญญาณของพญานาคว่ากำลังเฉลิมฉลองในวันสำคัญ หากใครโชคดี ก็อาจจะได้พบเห็นเพชรพญานาคลอยขึ้นมาจากใต้พื้นน้ำ การค้นหาเพชรพญานาคนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องอาศัยความเชื่อมั่นและความเคารพต่อธรรมชาติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์เท่านั้น ที่มีโอกาสได้พบกับอัญมณีล้ำค่านี้ และเมื่อพวกเขาได้เจอแล้ว พวกเขาจะต้องดูแลรักษามันด้วยความเคารพ และสำนึกรู้คุณของเพชรพญานาคหรืออัญมณีของพญานาคเม็ดนั้น ตำนานของเพชรพญานาค ไม่แค่เป็นเรื่องราวที่สร้างความน่าตื่นเต้น น่าหลงใหล ความศรัทธา แต่ยังสะท้อนถึงความเชื่อในสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ และสัมพันธ์ลึกซึ้งระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ จนถึงวันนี้เรื่องราวนี้ยังคงเป็นแรงบันดาลใจ และเสริมสร้างจินตนาการให้ผู้คนได้ค้นหาเพชรพญานาคและอยากได้มาครอบครอง เรื่องราวของเพชรพญานาค ตำนานเล่าขานก็เป็นดังที่กล่าวมา หากท่านชื่นชอบเรื่องราวและสาระดีๆ กดติดตามช่องครูปุ๊กศิริรัตน์ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาและเรื่องราวที่น่าสนใจ สุดท้ายนี้เรามีสิ่งดีๆอยากจะแนะนำให้ทุกท่าน ก็คือ อีบุ๊ก ไอเดียอาชีพทำเงิน ที่สามารถรวบรวมและก็ให้ท่านวางแผนชีวิตอนาคตลูกหลานท่านไว้ อนาคตหากท่านรู้ล่วงหน้าว่าอาชีพอะไร สามารถสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ได้ ก็เป็นการดีต่อการวางแผนอนาคต อีบุ๊กที่รวบรวมไว้ราคาเพียง 199 บาท หากสนใจสั่งซื้อ สามารถสแกน QR Code ทัก LINE แอดหรือข้อความใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ช่องครูปุ๊กศิริรัตน์สวัสดีค่ะ